นี่คือกิจกรรมทางน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มแล้วค่ะ นี่เรียงแถวกันเลยที่จะลงนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เชือกนะคะ ได้เชือกสีเหลืองนะคะ พอได้เชือกสีเหลืองค่ะ ได้เชือกสีเหลือง เริ่มกันแล้วจะเริ่มกันแล้วค่ะ เรียงแถวกันเลย แล้วก็อ่าครูฝึกก็จะให้เชือกสีเหลืองนะคะ จัดไปเลยค่ะ ค่ะ ให้เชือกสีเหลืองเราก็เตรียมความพร้อมที่จะลงสนามลงน้ำนะคะ <laughs> เราจะพร้อมที่จะลงน้ำแล้วค่ะทุกคน ค่ะ เราพร้อมที่จะลงน้ำแล้วก็เด็กๆก็มาเรียงแถวกันนะคะ ไป ไปแล้วค่ะ เริ่มลงน้ำแล้ว เริ่มลงน้ำแล้วไปแล้วจ้า ค่ะ ถ้าทรงตัวได้ก็จะโอเค ถ้าทรงตัวไม่ได้ก็จะล้มนะคะ นี่เริ่มไปแล้วนะคะ เริ่มไปแล้ว เริ่มไปแล้ว ว้าว ยาวไปนู่นแล้วค่ะ เริ่มไปแล้วค่ะ ยาวไป ยาวไปค่ะ ยาวไปแล้วค่ะทุกคน ยาวไปยังไม่ล้มนะคะ ยังไม่ล้มค่ะ ทุกคนค่ะ ยังไม่ล้มเลยค่ะ ยังไม่ล้มนะคะ นี่ยังไม่ล้ม ว้าว ยังไม่ล้มนะจ๊ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังประคองตัวได้อยู่นะคะ ยังประคองตัวได้อยู่ อ้าว เลี้ยวแล้วค่ะ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวมาแล้วค่ะ เลี้ยวมาแล้ว หนึ่งรอบผ่านไปนะคะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ สำหรับเด็กคนนี้ <laughs> อ้าว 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 ล้มไปแล้วค่ะ ล้มไปแล้วค่ะ นี่สำหรับเด็กทุกคนเขาก็จะทำกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่หลายๆท่านก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะ บางคนก็จะได้ยาวนะคะ ยาวเลย บางคนก็แป๊บเดียวหยุดเลยนะคะ นี่ตามกันมาติดๆนะคะ ตามกันมาติดๆนี่ ว้าว ไปแล้วค่ะทุกคน ว้าว อ้าว ค่ะ เรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่นี่ บางคนก็ยังรอต่อแถวกันอยู่นะคะ เราจะต่อแถวกัน รอต่อแถวกันไปนะคะ ต่อแถวกันไป นี่กำลังรอต่อแถวกันอยู่นะคะ สำหรับทุกคน เราก็จะต่อแถวกันจนกว่าจะถึงคิวเรา เขาก็ครูฝึกก็จะปล่อยเชือกสีเหลืองให้เรา เราก็จะไปได้นะคะ <laughs> ค่ะ อ่า ได้แล้วค่ะ อ่า อีกหนึ่งท่านนะคะ ได้เชือกสีเหลืองแล้ว อ่า ได้เชือกสีเหลืองแล้ว เราก็ครูฝึกบอกปล่อยไป นี่ประมาณนี้ทุกคนก็จะมา อ้าว ไปแล้วแป๊บเดียวร่วงเลย ค่ะ บางคนก็ไว บางคนก็แป๊บเดียวนะคะ นี่สำหรับ อ่า อุปกรณ์ safety ของเราก็ safety ครูฝึกก็จะดูแลอย่างเข้มเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ กิจกรรมทางน้ำ ampai ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็โอเคนะคะ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมกีฬาทางน้ำกัน โอเคจ้า ค่ะ ประมาณนี้นะคะ